มาครับ ประชิด barrier ไปได้หนึ่งนายครับตอนนี้ตามเสริมมาอีกสองคนครับไอเฝ้าพรามวิดีโอ เอ็กซ์ ดี ฮะ โอ้แล้วมี Markman ยิงจีจีบอยล่วงลงไปครับตอนนี้ไอเฝ้าโอ้ปีนโดดมาอย่างนี้ได้ครับมีการต่อขาขึ้นไปแล้วยิงหนูนุ่มล่วงลงไปครับตอนนี้ไอเฝ้าพรามวิดีโอเข้าไปชาร์จครับ เข้ามาแล้วในรั้วหนึ่งนายครับจะเจอเบนจามินหรือเปล่าครับฝั่งริมรั้วตรงนี้มีการรักษาชุบกันอยู่ครับนอนเรียงกันอยู่สองคน ไอเฝ้าพรามวิดีโอดันออกมาครับ เจอเบนจามินในฝั่งซ้ายหรือเปล่าแล้วยิงเข้ามาครับอัดหน้าครับเรียบร้อย เอาละครับตอนนี้เข้ามาได้หนึ่งคนครับทุกคนแล้วมีครับไอหมอครับไอหมอจุดๆสามจุดวิ่งมาครับตัวนี้ แล้วเจอไอหมอครับซัดเข้าไป ไอหมอเทเข้ามาได้ครับตอนนี้ มีไฮยาเตะอยู่ข้างนอกครับหนึ่งนายที่เป็นหมอฮะ ยิงกับรั้วฝั่งนี้ครับทุกคน อุ้ยเจอเควินแมนตรง barrier ยิงสวนไปครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้ายังชิดไม่ได้ครับแต่สีแดงเริ่มตีโอบมาด้วยครับทุกคนเบอร์ทอนเนี่ยครับจากแคน เอส ซี ที เอช ครับผมมีดอต้าทูครับดอต้าทูยูฮะมาครับพยายามชิด barrier ตรงนี้ แล้วขึ้นมานะครับบับเบิลทอนพยายามเปิด peek มายิงศพซ้ำไปครับดอต้าทู อยู่บนป้อมครับแล้วชักเปลี่ยน reload กระสุนมาครับบับเบิลทอนยิงฟรีสปอร์ต ปีสองศูนย์นะหมดอายุแล้วแล้วโยนระเบิดน้อยนาย้อยลงมาระวังจะโดนพวกเดียวกันเองครับ แล้วพี่แกใช้วิชาครับบับเบิลทอนครับ เป็นเทคนิคครับทุกคน แกสร้างไม่ให้ข้างในมองเห็นนะครับแล้วตรงนี้ครับมีทหารนอนเนียนอยู่ สามคนตรงนี้เดี๋ยวจะได้ใช้ครับผ้าเต็นท์ตัวนี้ครับมันเป็นผ้าเต็นท์บางพรางตาครับตรงนี้ฮะ ข้างในจะไม่เห็นนะครับตรงนี้ครับมันจะอารมณ์ประมาณนี้ครับแล้วแต่แกพี่หมอแกวิ่งใส่เลยครับ แล้วแกวิ่งออกมาศัตรูนั่งอยู่ โอ้แล้วมาครับกอนโจครับมาถึงยิงสวนกันอย่างนี้เลยครับผมมาโบเก็บกอนโจไปครับ ฝั่งสีฟ้าครับโอ้โหอุตส่าห์สร้างผ้าเต็นท์ขึ้นมาครับแต่ไม่ได้ทันได้ใช้นะครับตรงนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาในเต็นท์เลยฮะ ระเบิดรัวๆครับทุกคน เป็นภาพรวมครับฝั่งสีฟ้าพยายามจะดันมายังไงแล้วมีคนยิงหลังมาครับ ยังไงครับวอก้าครับยิง anti-tank มาครับจากในบ้านหลังนี้ครับผมแล้วหนูนวมเข้ามาเช็คครับเมื่อกี้ใครยิง anti-tank ครับ วอ ด้านหน้าครับวอก้าออกมาจะเจอ พี เค เอฟ จี ยิงอัดไปครับหนูนวมหันมา trade ครับแลกคืนไปครับทุกคน วิชามารเอารถเข้ามาประชิดอย่างนี้ฮะเพื่อเข้ามาชิด มารู้ชิดได้แล้วยังไงต่อครับตอนนี้ครับ พยายามเอารถออกมาทำเป็นซาก barrier ครับไว้เป็นกำบังนะครับแล้วลูมารุช้อนเข้ามาทางข้างหน้าครับเจอไอ้หมอจุดๆนอนเนียนอยู่ด้วยนะฮะ แล้ววิ่งเข้าไปใน smoke ครับทุกคนลูมารุพยายามใช้จุดตรงนี้เข้ามาครับเจอไอ้หมอครับยิงจากด้านหลัง ไอ้ป้าพาบิโอพยายามสวนคืนครับ ตอนนี้เหลือแต่พรามวิดีโอครับ เอ็กซ์ ดี อยู่ข้างหน้าครับผมทุกคน แล้วเริ่มมีปืนคกเข้ามาช่วยแล้วครับเป็นปืน ยิงลูกระเบิดครับตอนนี้ครับสำหรับถนนฝั่งซ้าย เค ดี เอ็ม กับทาโกยากิเข้ามาเสริมได้ยังไงครับตอนนี้เข้ามาครับเจอดอต้าทูครับยิงทาโกยากิกับไอฟ้าพานุอมล่วงลงไปครับในแม็กเดียวฮะ แล้วโดนโอ้โหระเบิดเข้าไปครับสำหรับดอต้าทูยูฮะ ไอหมอด้วยนะครับตอนนี้แนวหน้าตรงนี้เหลือคนเดียวสำหรับฝั่งสีฟ้าที่ขยับอยู่ครับตอนนี้ดาวลงไปแล้วครับตอนนี้สำหรับกองหน้า เอาละครับตอนนี้ผู้เล่นเขาก็จะต้องวิ่งผ่านสโมคครับวิ่งผ่านควันออกมา คุณบัดดี้เทพครับ คุณบัดดี้เทพเป็นฝั่งตั้งรับอยู่ครับยิงพาวิทล่วงลงไปครับพายาเตะพยายามเทรดคืนครับยิงสวนไปหมดแม็กครับ บัดดี้เทพ reload ออกมาแล้วโอ้ยโดนยิงไปครับตอนนี้ครับเหลือธนพลครับพยายามปีนไปเรื่อยขึ้นมาชั้นสองครับ มีแกยิงกดเข้าทางช่องอยู่นี่ฮะ โอ้โหมันเยอะเหลือเกินครับเป็นก้อนเลยครับข้างหน้านี้ฮะ ธนพลพยายามจะดึบเข้ามาครับ โอ้โหแกอยู่ในม่านบังตานะทุกคนแกได้เปรียบครับ โอ้แต่แกมองไม่เห็นครับตรงนี้เป็นสโมกอะไรครับโอ้ข้างซ้ายนี่เต็มเลยครับยิบยับ เขาชุบกันอยู่ครับมีหมอรักษาอยู่แล้วกระสุนมาเต็มเลยครับเหมือนจะมีรถมายิงเปิดหรือเปล่าครับ มีรถของฝั่งสีฟ้ายิงอัดเข้ามาครับสำหรับลูมารุไปเล่นรถอีกแล้วครับตอนนี้ เอาได้มีคนใช้พลั่วครับ ดึงม่านบังตาลงแล้วครับทุกคน จะเห็นได้ง่ายขึ้นแล้วไอ้หมอจุดๆวิ่งออกมาอย่างนี้ทุกคนเต็มไปหมดครับแล้วหันประกาศอย่างนี้ ไอ้หมอซัดไปหนึ่งนายครับได้คุณดีมาแล้วกระสุนหมดครับทุกคนหันทุกคนหันมาสวนไอ้หมอคนเดียวเลยฮะ อะไรก็กูฮะตอนนี้ไอ้หมอบอกโอ้โหแล้วมีรถยิงมาครับ มาครับออปติมัสพามก็พยายามชุบเพื่อนขึ้นมาครับดอต้าทูยูขึ้นมาแล้วครับแล้วมีน้อยหนาปลาออกมาครับระวังน้อยหนารัศมีน้อยหนาทำให้ดัวจ้าทูยูล่วงไปซ้ำอีกรอบครับออปติมัสพามด้วยครับรอบนี้ ครับ โอ้ไอหมอจุดๆมาอีกแล้วครับเจอมาครับทุกคนต้องบอสกูฮะบอสกูวิ่งดันมาโอ้ย ไม่ได้ครับเบลฝั่งสีแดงใส่ไม่ยั้งฮะ เอาเจอรถฝั่งนู้นยิงสวนมาเหมือนกันครับสำหรับลูมาลูฮะ เองมีรถข้าก็มีรถเหมือนกัน โอ้โห แล้วนี่ครับ ฝั่งสีฟ้าก็ไม่ธรรมดาครับมีการตั้งยุทโธปกรณ์ของฝั่งบับเบิลทอนฮะ ไม่ใส่เป็นปืน อัดจรวดเข้าไปฮะตอนนี้ ผู้เล่นครับเขาจะไม่เห็นชื่อบางตาครับแล้วเขา reload กระสุนเข้ามาครับบอลเข้าไปอย่างนี้สำหรับ เอส ซี ที เอช Bubble Tron ครับ เองเขายิงเลยฮะ ซัดไปแล้วมีปืนกลยิงเข้ามาครับติดเหล็กบังตาครับผมอินฟานยังปลอดภัยครับแล้ว reload กระสุนใส่เข้าไปอีกฮะ ผมวันนี้รถฝั่งสีฟ้าก็พยายามมายิงครับ พาโบเองจะออกมาทำไมครับแล้วแกป้อมปืนครับยิงสวนนะระเบิดดูครับทุกคน อานุภาพของรถคันนี้ครับเวลามันระเบิดตัวเองครับมันจะระเบิดรุนแรงครับ อือหือ โอ้โหแล้วควันขึ้นอย่างกับนิวเคลียร์ครับทุกคนดูว่าเป็น สองสาม ชั้นเลยนะสำหรับ ควันจากแรงระเบิดของรถเมื่อกี้ครับทุกคน เหมือนจะแกเอาจะเอามาพีชีพนะฮะ วิตามินเป็น sniper แล้ววิ่งเข้ามาเจอเควิน เจอเควินแล้ววิ่งสวนมาอย่างนี้ครับ แล้วกลับมาช้อนยิงไปหนึ่งนายครับโอ้เควินแมนเก็บไปครับคุณชอนคานล่วงไปครับตอนนี้ เควินแมนบาดเจ็บครับเข้ามาแล้วนอนรักษาอยู่ตรงนี้ครับผม คุณดอตตาทูครับคุณดอตตาทูก็ยังพยายามล็อกประตูอยู่นะฮะ ว้าว โอ้โห hero is very nice ครับตอนนี้ช็อตตัวนี้เก็บเข้าไปถึงประมาณสักประมาณสิบนายเลยนะครับ kill feed ขึ้นรัวๆครับเมื่อกี้แรงระเบิดของอะไรครับเหมือนจะเป็นแฟบห้าร้อยหรือเปล่าครับ แล้วตอนนี้ไอ้คำเอารถเข้าแล้วนะครับทุกคน เอาแล้วเป็นจุดเปลี่ยนนะครับฝั่งสีฟ้าเริ่มดันเข้ามาครับฝั่งสีแดงหายไปเป็นสิบนายเมื่อกี้ครับทุกคน เป็นรถป้อมปิดด้วยนะครับตอนนี้ ได้เปรียบแล้วครับ เอารถมาเข้าในชั้นแรกบังเกอร์แรกแล้วนะครับทุกคนเอารถเข้าซ้อนเข้าไปครับบัตติเทพยิง AT มาต่อต้านไม่ได้ครับตอนนี้รถเข้ามาแล้วครับทุกคน มาครับผมเข้ามาในจุดตรงนี้ชื่อสีแดง ถึงจะเยอะแต่จะเอารถลงหรือเปล่าครับรถระยะประชิดอัดบ้านเข้ามาครับทุกคน โอ้มีทั้งรถข้างนอกรถข้างในครับตอนนี้แล้วปล่อยเดี๋ยวอีกสักพักอินฟานน่าจะดันมาเป็นเต็มเลยนะ ยังไงอะทำยังไงถึงจะเอารถคันนี้อยู่อะ โอ้รถยิงอัดบ้านแล้วโดน AT ยิงไปครับตอนนี้ครับเหมือนคิงพิเชอร์ยิงรถมารถกำลังจะระเบิดแล้วทุกคนโดน anti tank ลงไปครับ เค โฟ ซี คอฟฟี่โดดลงมายังจะซ่อมอีกนะในเขตนี้ไม่ต้องซ่อมแล้วฮะไม่ทันเค โฟ ซี ไอ้คำมาครับโอ้ยรถระเบิดครับล่วงไปทั้งสองคนเลย อ่านะรถคันแรกเข้ามาแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นการ เปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์ครับหมอบอนดอยครับกับภาวิทครับเดี๋ยวอินฟานจะเข้าไปเคลียร์เองนะตรงนี้ครับภาวิทนำมาครับแล้วหมอบอนดอยล็อกประตูไปก่อนครับทุกคน ยื้อไปก่อนสักระยะหนึ่งครับเลเวลเฮดพยายามครับพยายามออกมา พีคกันไปครับเจอภาวิทครับภาวิทเก็บไปก่อนครับ เอาได้อินฟานครับโวก้ามาครับตอนนี้เป็นสามคนแรกครับที่เข้าประตูตรงนี้มาครับผม คุณโวก้าครับแกช้อนเข้าไปทางซ้ายครับผม จากมุมตรงนี้ครับแกเข้าไปเก็บทางซ้ายครับได้มาอีกหนึ่งคนครับ ยังไงครับตอนนี้ดาวกันเพียบเลยครับตอนนี้ ล้มนอนกันเป็นแถบเลยครับตอนนี้โวก้าครับจาก โอซีครับตอนนี้โวก้าปาระเบิดมือไปทางซ้ายครับ ไปทางข้างบ้าน อือหือแรงระเบิดพาคนตุยมาได้อีกหนึ่งคนครับตอนนี้ โวก้าเข้าไปเปิดยิงครับ ยิงข้างบ้านครับเอาลูฮะยังไม่ล่วงครับ คุณโวก้าเปลี่ยนแม็กใหม่ครับตอนนี้ เอาแล้วแกดันเข้ามาครับโอ้โหข้างบ้านครับ มาแล้วไอฟ้าพับดิโอก็ล่วงไปครับสำหรับตรงนู้นหมอบอลดอยครับพาวิทล่วงไปหมดแล้วครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้าชุดแรกครับกลุ่มแรกห้าคนล่วงลงไปแล้วครับฝั่งสีแดงก็ขยับเหลืออยู่แค่คนสองคนเท่านั้นครับ
เล่นปกติครับผมไม่ได้แข่ง
เอาแล้วตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้วครับข้างในนู้นครับคุณจอสโดนครับเลสอามี่กับแมดดัม ล่วงลงไปแล้วครับจอสโดนเข้าไปยิงข้างในหมดแล้วครับสำหรับธงนี้ครับฝั่งสีฟ้ายึดแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และมีคุณมิวฮะคุณมิวมาถึงยิงเดมอนล่วงไปครับสหายคิวปิดก็โดนเก็บเป็นคนที่สองครับทาโกยากิบอกเกิดอะไรขึ้นฮะ มีอินฟานมีอินฟานอ้าวคุณมิวโดนไปครับตอนนี้ครับ โอ้แล้วเหมือนไอฟ้าพับดิโอครับเหมือนจะวิ่งมาครับโอนิจาอ้าวเฮ้ยวิ่งผ่านครับโอนิจาล่วงลงไปครับไอฟ้าพับดิโอโดนไปครับโอ้โหเขาล็อกบันไดไว้ฮะ ตอนนี้ดาวสองครับ มันยังอยู่ครับ ดับเบิลยู โอ ที มาแล้วแกใช้วิชาเดิมครับล็อกหัวบันได โอ้เก็บฟรีไปครับตรงนี้ครับมุมอร่อยของแกเลยฮะ ตะโกนกันใหญ่เลยครับบันไดครับบันลำไบบันไดระเบิดน้อยหนาระวังของตัวเอง โอ้ยเกือบสองร้อย ไอ คิว ครับวันนี้ เป็นยังไงได้ไปสามนายนะครับสำหรับบันเทพและระเบิดลูกที่สองน้อยหนาครับชาร์จช้าชาร์จช้าจะโดนครับอินฟานมาครับโอ้เรียบร้อยครับ เปิดแกได้ผลนะฮะแต่ว่าไม่ทันไอ้ไอ้นายที่หลุดมาก่อนครับไอ้คนที่เข้าช้านี่โดนไปครับ ถือเจอสแลนเจอร์ซอสเหมือนจะเจอเรดิโอครับ แล้วพี่แกก็เลยขุดเลยครับตอนนี้ นี่ฮะแกเจอเรดิโอครับ ถ้าเสียเรดิโอนี่จะเสียไปทั้งหมดยี่สิบแต้มนะครับ โอ้แล้วมาครับปีนขึ้นมาอย่างนี้ โอ้ย ทำไมล่ะ เป็นฝั่งตั้งรับเขาอยู่เข้าไปได้ครับแล้วโอ้โหแล้วสวนเข้ามาครับ เฮนเนสกี้ครับไม่ให้เรดิโอของเขาง่ายๆครับเขาขึ้น มาเก็บได้นะทุกคน แต่บาดเจ็บครับทุกคนจะชุบทันไหม ไหนฮะใครจะขึ้นมาอีกไหมครับตอนนี้ครับฝั่งสีฟ้าครับเขาก็กันอยู่ฮะ มาแล้วครับรวมตัวกันได้สามคนครับกำลังจะขึ้นมาครับตอนนี้ ฝั่งสีฟ้าเข้ามาตั้งรับเป็นสองคนแล้วตอนนี้มีการขุดเรดิโอขึ้นครับทาโกยากิตั้งรับขึ้นมาแล้วหันหลังให้อย่างนี้ตัวยิง โอ้เก็บไปครับสองนายครับเฮนกี้กับหนูนวมครับเฮนกี้นึกว่าอีกคนนึงจะคุ้มกันให้ครับเขาหันหลังให้บันไดครับ หนูนวมเจอแล้วครับอย่างนี้ครับจะทำยังไงครับจะปีนได้ไหมพยายามหามุมปีนขึ้นนะครับเหมือนมีคนเจ็บเล็กน้อยแล้วติดรั้วหนามตัดสินใจจะขุดหนามออกครับ ขุดหนามออกก็เดี๋ยวไป Radio ครับทุกคนมาจากข้างบนครับ คาคาชัยครับ คาคาชาคาคาชิอะไรคาคาชัยไม่รู้เนี่ย ยังไงครับชุบเพื่อนไหม เอาแล้วหนูนวมยังอยู่ครับจะได้ที่เดิมหรือเปล่าครับตัวนี้ขึ้นมาแต่เขาล็อกอยู่นะฮะคนนี้เขาล็อกอยู่หันหน้าตรงบันไดเรียบร้อยชัดเจนนะครับหนูนวมยังไม่รู้ตัวครับว่าเขามาอยู่ในมุมนั้นแล้วครับแล้วมีเสียงขุดหนูนวมรู้แล้วแน่นอนนะแล้วจะขุดด้วยหรือเปล่าครับ โอ้ยเอาแล้วเผลอพกปืนมาอย่างนี้ครับ เอาเรียบร้อยไม่ทันนะคาคาชัยฮะ โอ้ขอบคุณนะที่ช่วยเคาะให้นะครับ ไม่ต้องเอาหนามออกแล้วครับ จะยินเสียงอะไรเคาะแคกเคาะแคกพี่แกถือปืนก่อนนะฮะ หนูนวมครับ โอ้แกเป็นหมอด้วยนะครับตอนนี้แกรักษาตัวเองได้ครับ อ๋อชุบเพื่อนครับผมอ๋อมาช่วยขุดครับผม เรียกไอ้หมอออกมาครับโอ้โหนี่หมอของแท้ครับมา เอาไอ้หมอไอ้หมอขุดไปเลย เอาแล้วข้างบนยังมีอีกคนหนึ่งครับผมตอนนี้ มุมตรงนี้อร่อยเหาะไหมชายสี่ย่องมาครับ โอ้ยหนูนวมกับโดนฮะ ทุกคนแล้วช้อนมาอย่างนี้อือหือเรียบร้อยเข้าหัวไปครับ หัวแตกครับไอ้หมอคูตอหนูนวมคุ้มกัน สำคัญนะฮะ Radio นี่ฮะทำให้ศัตรูเกิดไม่ได้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งจะได้ยี่สิบคะแนนจาก Radio นะครับไม่นับธงนะครับผม โทษทีออกมาสว่างแล้วเมื่อกี้มืดจัดเลยครับข้างล่างมีนอสตาเจียครับยังวิ่งอยู่แล้วป้าป้ายิงอดล้วงมาอย่างนี้ครับนอสตาเจียวิ่งผ่านมายังไม่รู้ตัวยิงสวนมาจากชั้นสามเรียบร้อยครับป้าป้าล่วงจากตึกชั้นสาม โอ้นอสตาเจียครับ ตรงนี้เป็น HAB หรืออะไรครับทำไมมี infantry วิ่งออกมาอย่างเยอะเลยครับ เอ้าแล้วคุณเออร์เลอร์ครับเอามีดแทงสหายไบรท์จากชั้นบนแล้วก็พยายามจะแทงคอมมานด์ครับโอ้ยคนที่สองครับจ้วงลงไป แล้วเอาปืน marksman rifle มายิงข้างโอ้เรียบร้อยฮะ
หมอชุบหน่อยหมอ
ช็อตนี้คอมมานด์ก็โดนฮะ เอามีดจ้วงฮะ
Took two of you out with a knife,
โห กำลังขึ้นโดน
and I just came in.
It's a knife
You guys got no clue. Yeah, two of you with a knife.
ตุ้ม ตึม ตึมใส่ปืนคกรัวๆครับ โอ้มอต้าถึงจะลงฮะแต่ไม่มีอินฟานมาช่วยเลยครับตรงนี้น่าจะแจกธงเขาฟรีเลยครับ ธงนี้แตกนี่มันจะไหลไปธงหน้าครับก็กดธงนู้นครับโดนยึดไปแล้วครับตอนนี้แล้วอินฟานโดนครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น เอ็กซ์ ล่วงลงไปครับโดนป้าป้าเอ็มยิงครับ ป้าป้าเอ็มแกอยู่ตรงไหนครับเพราะว่าแกยิงแม่นเหลือเกินครับอ๋อแกอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยคนนี้ก็ยิงแม่นเหลือเกินครับ ผมเห็นก็ยิงหลายศพแล้วนะคนนี้ โอ้เป็นปืนติด scope ครับทุกคน แล้วรถขับมาก็คุณเมธีขับมาอย่างนี้ เป็นรถการกระสุนนะครับไอ้พลขับที่มันยิงไม่ได้ครับ ถ้าขึ้นพลปืนแล้วก็หัวแตกแน่ครับป้าป้าเอ็มเขาไม่พลาดแน่นอนครับทีนี้มือเขานิ่งครับ โอ้ยโดน AT ครับทุกคน ยิงตูดมาครับโอ้โหคุณสูสูฮะสูสูเป็น AT เหมือนกันแต่มันใกล้ครับแล้วตอนนี้อินฟานลงมาแล้วครับตอนนี้กระโดดเข้ามาครับโอ้โดนยิงเสยหน้าไปครับรถเสียไปด้วยครับตอนนี้ทุกคนไฟแลบ เสียรถอย่างนี้น่าจะห้าถึงสิบ ticket ครับแล้วมีฝั่งสีแดง ดี แอล Witcher ครับวิ่งมาอย่างนี้เจอสหายเดลต้าครับเข้ามากาสายเดลต้าล่วงไปครับตอนนี้ โอ้ยรถก็แตกครับมั่วเลยครับตอนนี้ครับเดอะวิชเชอร์วิ่งไปครับเจอหมอบนดอยเก็บหมอบนดอยด้านข้างไปเหมือนกันครับเจอชายสี่ครับจะเก็บชายสี่ไปด้วยอีกหนึ่งนายหรือเปล่าแล้วแล้วมีโอ้โหแลกกับชายสี่ตายคู่ฮะ เอาแล้วหนูนวมยิงชายสี่ล่วงมาอีกแล้วครับหนูนวม หนูนวมแกอยู่บนดาดฟ้าตรงนี้ครับโอ้ย กำลังชมอยู่เลยว่ายิงแม่นครับ ขับผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เอา ไปติดอย่างนั้นจีเบล เอารถคันนี้ยิงพลขับได้ครับเรียบร้อยครับจีเบลครับโอ้โหนอสตาเจียไม่ปล่อยโอกาสให้เสียไปครับ ยิงห้องคนขับจากด้านหลังครับทะลุรถคันนี้ยิงทะลุครับคนขับตายครับจีเบลล่วงนอสตาเจียโดนอะไรครับเนี่ยโดนจอสโดนครับ เปิดจุดมาแล้วยิงทะลุรั้วมาครับตายไปเหมือนกัน เจอครับยูมาซิมโบลี่ฮะ ลูดอฟจะเจอจอร์จครับอยู่แถวแถวรถฮะ พยายามมาเช็คที่รถครับผมแล้ววิ่งออกไปอย่างนี้จอร์จเห็นครับยิงโอ้โหไม่ปล่อยโอกาสเหมือนกันครับ ยิงใส่ยูมาจากด้านหลังและพยายามจะชุบจีเบลหรือเปล่าครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ไม่ชุบครับเอารถออกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเอาละสู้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 ครับวันนี้เจอกับกระโดดลงมาอย่างนี้อุ้ยไม่ตุยฮะแล้วยิงข้างหลังเอสการ์ครับโคตรโหดกระโดดยิงครับ เอ็ม อาร์ เอส เอ อยู่ข้างรถครับแล้วเจอแล้วอย่างนี้เห็นแล้วครับเล็ง ยิงกี่โมงยิงกี่โมงเปิดไปห้านัดไม่โดนครับเซเดนคอมมาอยู่หน้ารถได้สำเร็จแล้วโดนยิงซ่าครับทุกคนเขียวซ่าปีนรั้วไปอย่างนี้ชายสีวิ่งไปแล้วเห็นแล้วกระโดดตกใจโดดรั้วลงมายิงไม่ได้ต่อชายสีขึ้นไปชั้นสอง อุ้ย ยังไงครับแต่ผอประหยัดครับล็อกอยู่แล้วไอ้ตรงนั้นลุกไม่ได้ครับชายสีบาดเจ็บครับแล้วมีแท้งน้ำบังอยู่นิดนึงครับ นี่ตั้งนานก่อนที่ผอประหยัดอาจจะอ้าวจะกำลังจะพูดว่าจะปาระเบิดนะเขียวซ่าปาไปก่อนแล้วฮะได้ไปครับชายสีล่วงไป มีเท้าวิ่งมาอย่างนี้ โอ้พี่แกตีโอบครับตอนนี้ครับเขียวซ่า มาดูฮะเขียวแฟนต้าซ่าโซดาครับทุกคนเขียวซ่าไปไหนออกเปลี่ยนมุมครับเดี๋ยวเจอแน่นอนครับทาโกยากิจะเจอกับเขียวซ่าระยะประชิดทาโกยากิใช้วิชาจะกระโดดขึ้นที่สูงเจอเขียวซ่าจะโอ้โหยิงทะลุไปครับม้วนหลังหนึ่งทีครับลงไปนอนกอง โอ้โหซัดกันใหญ่เลยครับหมอบนดอย Google เจอกับซูซูฮะโอ้ซูซูยิง Google ล่วงลงไปแล้วตรงนี้ฮะ แล้วมีฮะเลดอาร์มี่ยิงสู้ๆครับสวนกันมาตรงนี้ครับซ้ายกับขวาครับฝั่งขว สู้ๆพยายามยิงเข้ามุมอาคารครับผม อุ้ยคุณหมิวคุณหมิวเทสู้ๆไปครับตอนนี้ครับเพราะมุมมันเฉียงอยู่ฮะ เอาแล้วมีรถของ อีโว ครับโดน AT ไปหรือเปล่าครับ วิเชอร์ครับวิเชอร์ไล่ตามรถจี๊ปไปเจอสายเดลต้ากระโดดยิงครับโอ้ สายเดลต้าเข้าไปยิงกดเรียบร้อยครับเดอะวิเชอร์ครับ ยังล็อกมุม ชั้นสองอยู่ครับวิเชอร์วิ่งตามไปฮะ โอนิอัส โอ้ย มายิงอันหลังครับวิเชอร์ครับโอ้แกซ้อนมาครับแกมาไล่เคลียร์ของฝั่งถนนตรงนี้ฮะ แล้วเหลือชายสี่อยู่ข้างบนครับ กับ ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ อยู่ข้างบนครับ แล้วพี่แกจะขึ้นมาหรือเปล่าแกขึ้นมาด้วยครับโอ้แล้ว ดับเบิลยู เอ็กซ์ โดนนะครับวิเชอร์มีคนช่วยฮะจากไกลๆครับวิเชอร์ไล่มาเคลียร์แล้วเจอถนนทาคายาชัยอะ เฮ้ยโอ้โห ทาคาชัยหันมาสวนวิเชอร์ครับตรงนี้ วิเชอร์ดาวไปครับเกือบจะโดนชายสี่ช้อนหลังด้วยนะ หมอจุดๆวิ่งดันเข้ามาในเขตรั้วได้ครับแล้วหันหลังให้กับใครครับคุณฟ็อกคุณฟ็อกยิงฮะไอหมอล่วงฮะ ข้างในเลสอาร์มี่ครับประจับภาพโดนน็อกซี่ยิงครับ โอ้ GL ยิงอัดครับผมตอนนี้ครับโอ้โดนไปครับคามูระครับ ซิมบุรีครับเอายังไงครับพก AT ไม่ได้นะครับตรงนี้อินฟานใกล้แล้วครับพาวิทมาครับชูปิยะ วิทปูปิยะยิงสวนเข้าไปครับซิมโบล่วงฮะ เหมือนเจอน้ำเงินครับแคนเมียลูคัสมีลูบี้อยู่ด้านหลังฮะ ลูคัสเวียงระเบิดมาคราวนี้เป็นจ่าลูคัสวิ่งเข้ามาเจอลูบี้ครับสวนหรือเปล่าหันหลังให้ลูบี้ลูบี้ยังไม่เจอโอ้ยลูบี้เข้าประกาศในช่องครับแต่เรียบร้อยครับลูคัส เอาดิครับมีจอร์จโดนนะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้สีแดงเต็มเลยครับตรงนี้แล้วขึ้นบันไดมาครับจะเจอแรนเจอร์ซอสหรือเปล่าแรนเจอร์ซอสได้ยินเสียงเท้าแล้วเจอครับหันมาสวนนะครับ จอร์จโดนตาย มาครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ เอ็น ครับ เข้ามาต่อแล้วตอนนี้ครับมีลูบี้อยู่บนด่านฟ้าครับสีแดงดาวไปเยอะเลยครับตอนนี้ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ เอ็น ฮะ ขึ้นมาแล้วครับจะเจอลูบี้ลูบี้โดนยิงกาดไปครับเอ้า ลูบี้ยังอยู่แล้วลูบี้ยิงสวนคืนครับเรียบร้อยครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เปิดก่อนได้ปูดนะ เอาละเลนเจอร์ซอสโดนเก็บไปจากไกลๆครับผม นี่ฮะฝั่งสีฟ้าก็จะมีคนยิงมาอยู่ไกลๆครับตอนนี้ เหมือนมีคนขึ้นบันไดมาเจอทิกกี้หรือเปล่าครับ ขึ้นบันไดมาปีนเข้ามาตรงนี้เจอทิกกี้นอนอยู่คุณบีมวิชั่นโดนไปแล้วหนึ่งคุณทิกกี้รู้แล้วแล้วปีนรั้วเข้าไปทิกกี้ล็อกไว้อุ้ย ขนาดล็อกแล้วโดนก่อนนะตรงนี้แล้วเหลือ Google อีกหนึ่งนายครับ ออกมาเจอ Google Google ยิงขาเป๋ไปเลยครับตอนนี้ เหลือ Google หนึ่งคนครับตอนนี้ขึ้นมาจะโดนชาร์จหรือโดนระเบิดครับเอาดีๆพาราเซตามอลใช้วิชานินจาปีนรั้วขึ้นมา กระโดดไม่ได้ครับตรงนั้น นอสตาเจียครับมาครับเป็นแคนหนูเหมือนกัน น่าจะมาช่วยครับผม ช่วยหนูนวมครับนอสตาเจียเห็นจีเวลยิงหลังมาครับ หนูนวมได้ยินเสียงเท้าครับ รู้แล้วใช้วิชาเดิมหรือเปล่า เข้ามายิงครับจีเบลล่วงครับ ลายเดียวกันเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้สองคนครับ มาเป็นคู่ปีศาจครับตอนนี้ครับ นี่ฮะ รถมันสูงกว่ารั้วมานิดนึงครับ ตรงนี้เป็นรถอะไรเจอกันครับ เหมือนจะเป็นบันไซกับหมอแจ็คครับ เจอกับ ลูมาลูบับเบิลทอนครับ อันนี้ถือว่าเป็นแท้งนะครับคันนี้ฮะ เป็นแท้งล้อแท็กครับ แล้วลูมาลูบับเบิลทอนครับจะเปิดศึกแท้งกันหรือเปล่าครับ เอาแล้วเดินหน้ามาแล้วครับ ผมจะใครจะได้เปิดก่อนครับ ลูมาลูหรือว่าหมอแจ็คครับ หมอแจ็คยังไม่รู้ตัวครับ แล้วโดน เอ ที ยิงเข้าไปหนึ่งนัดครับผม เอ้า ไม่กันธงฮะ เสียไปเลยครับ โอ้นี่ยิง จี จี Gunner สิบเก้าครับ อ่า
เป็นท็อปหมอเลยวะ
นี่ของคอมมานด์ครับ ฮีโร่เวนเทอร์ไนท์ครับ สิบเอ็ด มา สิบแปด ครับ จอร์ดโดนฮะ โอ้ไอ้ฟ้าพาบิโอยิงไปแปดครับ สิบเอ็ด สหายเดอะไบค์ครับ สหายป้าป้าเอ็มครับ ยิงไปสิบครับ คิวปิกยิงไปเก้าครับผม เอาเรื่องฮะ ฝั่งขวาเป็นยังไงครับโอ้แมตช์นี้นานเหลือเกินครับ อุ้ยยิง สามสิบสาม ครับ บุคลิน ยิงรถไปเจ็ดคันครับ หมอแจ็คยิงไปสิบเอ็ดครับผม อาร์ ดับเบิลยู เอส ลูบี้ครับ ยิงไปสองครับ คูติเน่ครับ ยิงไปสิบสี่ครับ ไอหมอจุดๆยิงไปสิบเจ็ดครับ หมอเถื่อนนะ เมื่อกี้แปดคนครับ เคเฉยๆครับ แรนเจอร์ คิสลี่ ยิงไปสิบ โอ้ยิงไปสามสิบสองครับ หนูนวมครับ ยังโหดครับ นอสตาเตีย ยี่สิบหก ครับ คู่นี้คู่ปีศาจครับ คุณหมิวนี่ก็ใช้ได้ครับผม ยิงไปสิบสี่ เออร์เลอร์ ยิงไปสิบสี่ Google ยิงไปสิบห้าครับ แคนนี้น่ากลัวครับ สำหรับแคนเด็กสร้างบ้าน แคนหนูด้วยนะ ยิงไปสิบครับ เลเวลเฮด เควินแมนครับ ยี่สิบสาม ครับ เอาเรื่องทีเดียวครับ โอเคครับ ทำไรก็ประมาณนี้ เมื่อกี้ล่อไปสักหกสิบนาทีเลยนะ หกสิบเอ็ดนาทีครับผม กว่าจะจบห้าธงครับ นานเหลือเกิน เป็นชัยชนะของฝั่ง ยูเครนครับ International Legion ครับ